สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whychannel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมทำไมแล้วก็ทำไมซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้เป็นการสรุปคลิปเรื่องราวที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เรื่องแรกเราได้พูดถึงว่าทำไมจึงควรรู้จักโรคเบาหวานให้มากขึ้นครับเพราะว่าโรคเบาหวานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำตาลสูงอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการรบกวนระบบต่างๆในร่างกายเช่น รบกวนเส้นเลือดขนาดเล็ก ก็ทำให้ตากับไตมีปัญหา รบกวนเส้นเลือดขนาดใหญ่ก็ทำให้หัวใจสมองและขามีปัญหา รบกวนเส้นประสาทก็ทำให้มีอาการชาและมีการผิดปกติของระบบประสาทอัตโนมัติของทางเดินอาหารอาจจะทำให้การย่อยอาหารไม่ดีหรือมี ความผิดปกติในระบบ ปัสสาวะอาจจะทำให้มีการปัสสาวะเล็ดได้ส่วน รายละเอียดนี้ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ สำหรับคลิปที่2เราพูดถึงเบาหวาน ทำไมคนที่เป็นเบาหวานต้อง ลดการกินเกลือและลดน้ำหนัก ซึ่งเหตุผลใหญ่ๆก็คือว่าการลดการกินเกลือและลดน้ำหนักจะทำให้ความดันเป็นปกติ และก็ จะทำให้ลดผลข้างเคียงที่ไตทำให้โอกาสเกิดไตวายเรื้อรังเนี่ยยากขึ้นนะครับ สำหรับความดันปกติ ในคนไข้เบาหวานก็จะต่ำกว่า คนไข้ทั่วไปนิดนึงคือให้อยู่ที่ 130/80 ถึงจะ ป้องกัน ผลแทรกซ้อนที่ไตได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับคลิปที่3เราได้พูดถึงว่า คนไข้ที่มีไขมันในเลือดสูง มีความดันสูงและเป็นเบาหวานด้วยเนี่ย ถ้ามี3ประสานเนี่ยนะครับโอกาสเกิด โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจะสูงขึ้นมากแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตสูงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเบาหวานก็ต้องคุมไขมันและความดันเลือดโลหิตให้ปกติให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับคลิปที่4เราได้พูดถึงว่า ทำไม ถึงมีอาการปัสสาวะบ่อยหลังจากเข้านอนไปแล้วเหตุผลใหญ่ๆก็คือถ้าในคนอายุ50ปีขึ้นไปก็คือ ฮอร์โมนตัวหนึ่งลดลงก็คือ antidiuretic hormone เนี่ยลดลงซึ่งฮอร์โมนตัวเนี้ย อาจจะลดการสร้างปัสสาวะตอนกลางคืน เมื่อลดลงปัสสาวะตอนคืนก็เยอะเมื่อเยอะก็ฉี่บ่อย นอกจากนั้นอาจจะเกิดจากโรคเบาหวานหรือว่าพฤติกรรมที่ผิดปกติเช่นการกินน้ำมากเกินไป หลังอาหารเย็นหรือการกินกาแฟ หรือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับสำหรับรายละเอียดก็ย้อนไปดูได้นะครับ สำหรับคลิปที่5เราได้พูดถึงว่า การดูดซึมแคลเซียมเนี่ยต้องอาศัยวิตามินดี ร่วมด้วย แคลเซียมถึงจะเข้าไปในร่างกายได้ดี ส่วนระดับความต้องการแคลเซียมและวิตามินดีในแต่ละวันเนี่ยก็ย้อนไปดูได้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ สำหรับคลิปที่ 6 เราได้พูดถึงว่าทำไมคนไข้ความดันโลหิตสูงจึงควรกินผักผลไม้เยอะๆเหตุที่ต้องกินผักผลไม้เยอะๆเพราะผักผลไม้เนี่ยมีโพแทสเซียมซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยจะไป ลด ซึ่งโพแทสเซียมจะไปเพิ่ม การขับเกลือโซเดียมออกจากร่างกายนะครับ เกลือโซเดียมเนี่ยถ้ามีมาก มันจะทำให้เส้นเลือดไม่ค่อยคลายตัวทำให้ ความดันโลหิตเนี่ยสูง เพราะฉะนั้น โซเดียมจึงเป็นปัญหาที่ทำให้คนไข้มีความดันโลหิตสูงเมื่อกินผักผลไม้มันจะเพิ่มการขับโซเดียมออกจากร่างกายจึงเป็นการช่วยลดความดันโลหิตครับวันนี้ก็จบการสรุปคลิปต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Whychannel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
จะรักก็รัก ลังเลทำไม หรือว่ามีใครอยู่แล้ว อย่ามัวช้านานไป แล้วจะเสียใจไม่รู้ตัว ถึงฉันจะดู แปลก แหวกแนวไปหน่อย เธอค่อยๆมองดู แล้วเธอจะรู้ ลึกๆนะดี จะเสียใจ หากไม่ลองรักดู ขยับใจ เข้ามาอีกนิด มาให้ชิด มาติดใจฉัน แล้วรวมใจ สองดวงเป็นดวงเดียวกัน ผูกพันกันไว้ เป็นใจหนึ่งเดียว ขยับใจ เข้ามาอีกนิด มาให้ชิด มาติดใจฉัน แล้วรวมใจ สองดวงเป็นดวงเดียวกัน ผูกพันกันไว้ เป็นใจหนึ่งเดียว